กราบสวัสดีค่ะ สบายดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปเบิร์ดซื้อคุณสุคนเดอร์นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องการ์ตูนสาวลาวใต้ channel นะคะ อ่ะ เอฟ ซี ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวที่น้องจะเล่าเกี่ยวกับเจ้านายคนไทยนะคะ อ่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังเนาะก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องด้วยนะคะ ที่สำคัญเลย ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของน้องนะ อ่ะ เอฟ ซี ขา ขอบอกเลยว่าเป็นเจ้านายคนไทยที่ โอ้โห ใจป้ำมากๆ ก็คือใจบุญมากๆนะคะ มีความแบบ อืม เขาเรียกว่าอะไร การให้ไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ แม้คนไทยเนาะ คนไทยแท้ๆเลยนะคะ ขอบอก ที่น้องเคยไปทำงานเนาะ ทำงานกับคนไทยได้หลายคนนะคะ บางคนก็ไม่มีลูกแต่ทำให้ แบบ อะไรก็ได้อะ ช่วยแบบช่วยเหลือ ลูก ลูกจ้างอย่างดีเลยนะคะ ขอบอกเนาะ แต่เป็น เอ่อ พม่านะคะ ที่ลูกจ้างพม่าชื่อว่าน้องฝนนะคะ พี่ฝนนั่นเองเนาะ ขอเรียกพี่ฝนนะคะ อาจจะอายุเยอะกว่า ทีนี้อยู่กับนายจ้างคนนี้มา หลายปีมากๆก็คือ สิบ ปีนะคะ ทุกคน เปิดใจที่แรก เจ้านายใจดีนะคะ ซื้อบ้าน พร้อมสร้างบ้านให้ลูกจ้าง พม่านะคะ โอ้โห ขอแบบ ซึ้งใจ อ่ะ เอฟ ซี ขา การซื้อบ้านหรือว่าทำบ้านให้นะคะ ลูกจ้างนะคะ ขอบอกเลย ไม่ได้ทำแค่บ้านนะ ซื้อที่ดินให้ด้วยนะคะ ซื้อที่ดินให้ เอ่อ ลูกจ้างด้วย คือประทับใจ โอ้โห เขาเรียกว่าอะไรอะทุกคนแบบ พี่ฝนก็มาแบบทำงานแบบซื่อสัตย์ น้องเชื่อว่าทำงานกับคนไทยหนึ่งเลยนะ ต้องซื่อสัตย์ค่ะ ส่วนตัวน้องแล้วน้องเคยทำงานกับ คนไทยเกี่ยวกับงานบ้านนะคะ งานบ้านเป็นสิ่งที่สำคัญเลย ต้องมีการซื่อสัตย์หนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ความสะอาดต้องมาเลยนะคะ เนาะ การซื่อสัตย์แล้วก็ หวังดีต่อเจ้านายนะคะ น้องเป็นคนหนึ่งที่แบบ ทำงานบ้านค่อนข้างที่จะ แบบครึ่งชีวิตเลยนะคะ คือแบบโอ้โหตั้งแต่เด็กแล้วเริ่มจากสายงานบ้านสายแบบร้านอาหารนะคะ เพิ่งเป็นปีนี้ที่น้องทำงานโรงงานนะคะ สายโรงงานสายแบบมาสายร้านอาหารประมาณนี้เนาะ ไม่ใช่สายงานบ้านเนาะ ก็คือแบบสายงานบ้าน น้องก็คือแบบจัดเต็มอยู่แล้วนะคะ ทีนี้นะคะ ความซื่อสัตย์เป็นยังไง เขาจะลองใจเราไหมหรือว่ายังไงลองใจนะคะ ทุกคน ถึงไม่ลองใจน้องก็ไม่เอานะคะ จำได้เลยว่าเป็นแม่บ้านที่แบบ ก็จำไม่ได้แล้วเนาะมันหลายที่มากเลยนะเขาก็ลองใจประมาณว่าเอาเงินเอาไว้ เอาไว้ที่นอนหรือว่าเอาไว้ตรงไหนให้เราแบบ เออ มันจะเอาไหมหรือว่ามันจะเก็บไหมจะเก็บมาให้นายจ้างไหมเนาะแต่น้องถึงไม่ลองใจถึงลองใจน้องรู้อยู่แล้วค่ะนะคะถึงลองใจไม่ลองใจแต่น้องไม่เคยเอาของเขาเพราะว่ามันไม่ใช่ของเรานะจ๊ะคือจะบอกอย่างนี้ มันไม่ใช่ของเราเราจะเอามาทำไมนะคะ ขอบอกเลยว่าไปทำงานบ้านอะน้องรักเจ้านายมากนะ เจ้านายที่อืมอยู่พัทยาเนาะชื่อว่าแม่สานะคะตอนนั้นด้วยความน้องเป็นเด็กค่ะ เอฟ ซี ก็ค่อนข้างที่จะไม่รู้อะไรแต่ว่า เอ่อด้วยนิสัยของน้องเนาะ นะด้วยนิสัยของน้องน้องไม่ไม่เคยแบบไปเอาของใครเลยนะ เขาให้ยืมก็คือให้ยืมนะคะ เขาให้ก็คือให้อ่ะประมาณนี้สมมุติว่าเขาให้ลำโพงน้องมาเปิดอย่างนี้นะคะอ่ะตูนเอาไปเปิดเพลงทำงานบ้านเห็นว่าตูนชอบทำเออฟังเพลงเนาะ เอฟ ซี น้องก็เอามานะทำงานบ้านไปฟังแบบ ฟังเพลงแบบเพลินๆไปก็ชอบมากๆเนาะ ทีนี้เขาก็โทรมาหาน้องเวลาน้องกลับบ้านนะคะเขาบอกว่าเอาลำโพงพ่อไปหรือเปล่าเพราะว่าเจ้านายจะให้เรียกพ่อเรียกแม่เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีลูกเนาะเขาก็รักเราเราก็รักเขาเออใจแยใจแลกใจอ่ะ เอฟ ซี เนาะทีนี้เขาก็โทรมาอ่ะตูนเอาลำโพงของพ่อไปยังไปไหม แล้วเราก็ตอบกลับว่าไม่ได้เอาไปค่ะแม่เพราะว่าเราคิดอยู่เนาะเราก็ตอบแม่แค่นั้นเพราะว่าเราคิดในใจไม่ใช่ของเราแต่เขาก็ไม่ให้เราที่แรกอ่ะ เอฟ ซี ถ้าเป็นบางคนอ่ะเป็นลำโพงที่เพราะมากเลยนะแบบเป็นพันอ่ะเนาะ ที่แรกถ้าคนจะเอาก็เอาตั้งนานแล้วแต่น้องไม่เอาค่ะเพราะว่าเขาให้ยืมแค่ อ่าเอาไว้ฟังเพลงเฉยๆนะคะนี่แหละเป็นเจ้าเจ้านายที่ดีมากๆขอบอกนะคะเชื่อไหมถ้าน้องอยู่กับเจ้านายคนนี้อ่ะ ได้อะไรเยอะมากกว่านั้นนะคะ เอฟ ซี ได้เยอะมากกว่านั้นแต่ว่าอย่างว่าเนาะคือน้องก็ วัยรุ่นไงก็อยากเจออะไรใหม่ๆข้างนอกนะคะแกก็สอนตลอดว่าถ้าแบบ อะไรอะถ้าตุ่นไปอยู่ข้างนอกตุ่นจะรู้ว่าโลกข้างนอกเป็นยังไงอ่ะเราก็ได้มาใช้ชีวิตแบบจริงจังก็รู้สึกว่าโอ้ เป็นที่แกพูดจริงๆนะคนไทยสอนไว้เอ่อเรื่องแบบนิสัยวรรณญาติก็ดีมากๆเลยขอบอกชื่นชมเลยเนาะ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยลูกจ้างพม่าหรือว่าลูกจ้างลาวนะคะออกมาชื่นชมนายจ้างคนไทยค่อนข้างที่จะเยอะเนาะนะคะไม่แปลกใจเลยเพราะว่าเจ้านายดีแบบนี้นะคะอ่ะน้องจะพาไปดูคลิปนะคะ เอฟ ซี
ความดีตลอด สิบ ปีที่ทำงานด้วยกัน
น่ารักมาก
ผมเชื่ออย่างนี้นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าถ้าลูกน้องที่ที่เก่งอย่างฝนนะ
น่ารักมากเลยค่ะ
ครับ
ก็มีเจ้านายพร้อมที่จะให้เยอะนะก็อยากจะบอกฝนว่าขอบคุณนะครับ ที่อยู่ดูแลกันมา ก็อยากจะบอกฝนว่าไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรจากนี้ต่อไปชีวิตฝนก็มีแต่ดีขึ้นก็ดูแลกันไปอย่างเงี้ยครับ
เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสโซเชียลเพียงข้ามวันเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมหลัง
อ่ะ เอฟซี ขอบอกเลยนะคะ หน้าเขาอ่ะ คล้ายๆกันกับลูกจ้างกับนายจ้างเลยนะ หน้าพี่ฝนนะเนาะ ขอบอกเลยว่าอาจจะเป็นบุญวาสนาที่เคยให้กันแล้ว อ่ะ ชาตินี้ก็เลยแบบนายจ้างก็ให้นะคะ อ่ะ เคยแบบชาติที่แล้วพี่ฝนให้ไง ชาตินี้ก็เลยแบบตอบแทนกัน น้องค่อนข้างที่จะเชื่อแบบประมาณนี้เลยนะ เชื่อแบบ เขาเรียกอะไร เชื่อแบบอดีตแต่ชาตินะจ๊ะ พูดไม่ชัดอีกแล้ว <laughs> นะจ๊ะ เอฟ ซี ก็คือแบบเลิศนะ น้องบอกไว้เลยว่าน้องเชื่อประมาณนี้แบบบุญกรรมที่น้องเราที่เราเคยแบบสร้างอะไรมาเราก็ได้รับอย่างนั้นเนาะ น้องค่อนข้างที่จะเชื่อสนิทใจเลย เพราะว่านับถือนะคะ อ่ะ นายจ้างคนนี้นะ ขอบอกเลยว่าเขาทำงานให้นายจ้างคนนี้สิบปีแล้ว สิบกว่าปีแล้วนะคะ เขาก็ตอบแทนพี่ฝนด้วยการสร้างบ้านให้ เอ่อ สร้างบ้านใหม่ให้ลูกจ้างนั่นเอง โอ้โห ขอชมเชยค่ะ ขอแบบชื่นชมเลยนะคะ ขอชื่นชมพี่เขาเลยนะคะ จากใจคนลาว จากใจแรงงานนะ เพราะว่ามันก็ไม่มีแบบ อืม เขาเรียกอะไร มันก็ไม่มีแบบง่ายๆเนาะ มันก็ไม่ได้มีเจ้านายแบบนี้ดีๆเนาะ หายากนะคะ นอกจากซะว่าคนไทยเท่านั้นเลิศค่ะ เลิศมากๆ อ่ะ ก่อนจะไปนะคะ เอฟ ซี ก็อย่าลืมนะ แม่ เอ่อ ก่อนน้องจะไปเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องด้วยนะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง หรือว่าดูโฆษณาให้น้องด้วยนะ อ่ะ เอฟ ซี ขอตัวลานะจ๊ะ พบกันใหม่ อี พี หน้าหรือคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย